เขาคือ duelist คนใต้สุดร้อนแรงที่จะใช้ชาวประมงในตำนานมาจัดการกับคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับศัตรูในคลิปนี้คือคาจิคิเรียวตะจากเรื่องยูกิโอภาค Duel Monster นะครับผมแหมไอ้นี่ก็ตกหล่นไปได้ยังไงไม่รู้นะครับ ไปย้อนดูแล้วไม่เคยทำไอ้ตัวนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมาเก็บให้ครบนะครับศัตรูของเรื่องยูกิโอภาค Duel Monster เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาคุยเกี่ยวกับคาจิคิเรียวตะผู้ใช้มอนสเตอร์สายที่เป็นแบบว่ามอนสเตอร์ทะเลมอนสเตอร์ปลาหมึกปลายักษ์ปลาฉลามอะไรแบบนั้น ซึ่งโปรไฟล์อาจจะไม่โดดเด่นไม่มีความยืดยาวเท่ากับของฮางะกับริวซากิเพราะว่าภาคมังกรล้างโลกคือคาจิคิเรียวตะก็หายไปเลยครับผมไม่ได้มีบทอะไรเนาะแต่ว่าบทบาทของ Duelist Kingdom กับบทบาทของ Battle City ผมว่ามันก็มากพอที่เราจะคุยกันได้แล้ว และผมจะบอกว่าเรื่องของปมในอดีตปมของตัวละครเนี่ยผมว่ามีความลึกซึ้งมากกว่าริวซากิแล้วก็ฮางะนะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องยกไอ้สองตัวนี้มาพูดคุยนะครับเดี๋ยวในโปรไฟล์เบื้องต้นของมันเดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะซึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าสู่โปรไฟล์พื้นฐานของคาจิคิเรียวตะเลยครับว่ามีอะไรน่าพูดคุยกันบ้างคาจิคิเรียวตะนะครับอย่างแรกเลยนะเขาอายุ สิบเก้า ปีนะครับซึ่งก็คือแก่กว่ายูกิแก่กว่าโจโนจิเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่เองเนาะแล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบกินอาหารพวกแนวแนวปลาเยอะมากเลยนะครับการที่เขาเป็นชาวประมงเนี่ยเขาก็จะมีพ่อของเขาคอยชี้นำว่าการเป็นชาวประมงที่ดีต้องทำยังไงนะครับคือไม่ใช่ชาวประมงแบบว่าไก่กานะครับผมมีความแข็งแกร่งในการฝึกร่างกายแล้วก็มีแนวคิดในการที่จะมีแนวคิดมีทัศนคติอะไรเกี่ยวกับทะเลอย่างเงี้ยพ่อของเขาก็สอนมาอย่างดีเลยซึ่งเรื่องพ่อของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมไปคุยช่วงท้ายนะครับแต่ว่าอยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยพ่อของเขามีบทบาทสำคัญกับคาจิคิเรียวตะเป็นอย่างมากเลยนะคือคาจิคิเรียวตะนะครับสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตนะเราจะเห็นว่าผิวของเขาค่อนข้างคล้ำๆนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่าเป็นลักษณะเด่นของชาวประมงครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคือตัวคาจิคิเรียวตะนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่มีสำเนียงการพูดของญี่ปุ่นที่ไม่ปกตินะครับคือผมเคยพูดไว้ใน part ของริวซากิแล้วว่าริวซากิเนี่ยมันเป็นคนโอซาก้าซึ่งถ้าเป็นคนโอซาก้าเราก็จะโยงไปถึงฮัตโตริเฮจิจากเรื่องโคนันใช่ไหมที่มันว่ามันจะพูดเนอร์หน่อยแล้วก็ถ้าเป็นริวซากิเนี่ยผมเคยพูดประมาณการไปว่าถ้าเกิดว่ามันจะพากย์เสียงเนอร์เนี่ยมันอาจจะพูดว่าฉันส่ง Red Eye Black Dragon ออกไปโจมตีนายเลยรอบนี้นายเสร็จฉันแน่โจโนจิอ่าเสียงพากย์มันก็จะประมาณนั้นแต่ว่าคาจิคิเรียวตะนะครับถ้าเกิดว่าใครไปดูใน Netflix ได้นะครับทุกคนลองไปดูว่าสำเนียงการพูดของเขาอ่ะภาษาญี่ปุ่นนะมันจะลงท้ายด้วยคำว่าเซโยเซโยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยคือผมดูแล้วมันเป็นสำเนียงที่ออกเป็นแนวแนวคิวชูครับคิวชูก็คือเป็นเก้าจังหวัดที่อยู่ช่วงใต้สุดของญี่ปุ่นนะครับผมแล้วด้วยสำเนียงอย่างนี้นะครับผมผมก็คิดว่าถ้าเป็นพากย์ไทยได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเสียงแบบสำเนียงใต้ไหมประมาณว่าถ้าเกิดว่าจะ duel กับโจโนจิแล้วก็อาจจะบอกโจโนจิว่าฉันจะใช้ชาวประมงในตำนานในการจัดการกับนายนี้แล้วฉันก็จะเอาเงินรางวัลจากการแข่งขันครั้งนี้ไปซื้อเรือลำใหม่แล้วก็ออกตามหาพ่อของฉันอ่าสำเนียงก็อาจจะออกไปแนวแบบใต้ๆไหมอะไรอย่างนี้นะครับแหมกูก็จินตนาการของกูไปเรื่อย <laughs> ครับผม เออนะอันนี้เปรียบเปรยให้เห็นนะครับคือแบบสำเนียงพูดเนอๆของไอ้ริวสกิเนี่ยอันนั้นอ่ะเราเคยเห็นในอนิเมะเรื่องอื่นมาก่อนแต่ว่าผมไม่เคยเห็นการเอาเสียงใต้มาพากย์ในการ์ตูนแต่อย่างใดนะครับผมอันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นทีนี้การที่บอกว่าทำไมคาจิคิเรียวตะถึงมักถูกพูดโยงไปกับอินเซกเตอร์ฮางะโยงไปกับไดโนเสาร์ริวสกินะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศด้วยกันนะคือตัวคาจิคิเรียวตะเนี่ยเขาอยู่ลำดับสามนะครับผมอ่าคือถ้าเกิดว่าใครเคยดูของฮางะมาแล้วหรือของริวสกิมาแล้วผมจะพูดว่าอินเซกเตอร์ฮางะคือผู้ชนะเลิศครับผมเก่งสุดแล้วก็ไดโนเสาร์ริวสกิคือลำดับสองเพราะว่าไอ้สองคนนั้นน่ะมันสู้กันในรอบชิงชนะเลิศแล้วฮางะก็เป็นผู้ชนะไปใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยในรอบรองมันมีสี่คนใช่ไหมครับคาจิคิเรียวตะเนี่ยสามารถเอาชนะอีกคนนึงได้และเขาก็ขึ้นไปที่สามแหมไหนๆขนาดนี้แล้วก็ไม่เปิดเผยซะหน่อยนะว่าคนที่ได้ลำดับสี่เป็นใครนะครับผมเออก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ว่าคาจิคิเรียวตะก็อยู่อันดับสามและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาไม่บอกก็คือว่าเนื่องจากรอบรองชนะเลิศเนี่ยมันเกิดจากการที่ส่งไปยังเป็นรอบชิงที่ว่าฮางะปะทะกับริวสกิใช่ไหมหมายความว่าตัวคาจิคิเรียวตะต้องพ่ายแพ้ให้กับคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฮางะหรือกับริวสกินั่นเองครับแล้วทีนี้เขาก็เป็นหนึ่งใน Duelist ที่ได้รับการเชิญไปแข่งขันในของ Duelist Kingdom นะครับผมซึ่งการแข่งขันที่ Duelist Kingdom เนี่ยบทบาทสั้นแบบสั้นเลยนะครับผมคือเขาเนี่ยมีการย่างปลาเอาไว้แล้วพวกยูกิก็มาเจอเข้าแล้วโจโนจิก็บอกว่าเฮ้ยใครย่างปลาไว้อย่างนี้มากินกันสักหน่อยไหมหิวอ่ะเออไม่ได้มีเสบียงมาแล้วคาจิคิเรียวตะก็เอาโอเคโอเคโอเคยอมให้พวกมึงกินก็ได้กินปลากูเสร็จแล้วมา duel กับกูด้วยนะซึ่งนั่นก็เป็นการ duel ครั้งแรกที่เราได้เห็นของคาจิคิเรียวตะนะซึ่งการ duel ครั้งนั้นนะครับใช้คำว่าเป็นการเปิดปาฏิหาริย์ของ Duelist Kingdom เป็นอย่างดีครับมีมีมเกิดขึ้นจากการ duel ครั้งนี้มากมายนะครับผมคือการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมันเป็น field ทะเลแล้วแผนการต่อสู้ของคาจิคิเรียวตะเนี่ยมันคือกลยุทธ์ที่มีชื่อว่า Sea Stealth ครับผม Sea Stealth คืออะไรคือเป็นพวกมอนสเตอร์จากทะเลที่ซุ่มโจมตีจากใต้น้ำครับก็คือจะมีพวกแบบว่าคราเคนจะมีเป็นพวกเลเวทานอยู่อาศัยอยู่ในทะเลใช่ไหมแล้วพอมอนสเตอร์ยูกิโผล่มาปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ของคาจิคิก็จะซุ่มโจมตีจากทะเลยูกิก็จะไม่รู้เลยว่ามอนสเตอร์มันโจมตีมาได้อะไรยังไงนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นมีมที่หนึ่งได้นะว่ามอนสเตอร์ไปซุ่มในทะเลแบบนี้ได้ด้วยแต่คาจิคิเรียวตะนายอาจจะลืมไปว่านายกำลังเล่นกับพระเอกอยู่นี่ยูกิเองก็มีแผนที่แบบว่าเหนือชั้นกว่านั้นคือการส่งนักรบศิลายักษ์เนี่ยลงไปบน field และทีนี้ field มันเหลือน้อยมากแล้วนะครับคือแบบว่า field ทะเลกำลังโอบล้อม field ทั้งหมดไปแล้วนะครับแล้วทีนี้เหลือพื้นที่ให้มอนสเตอร์ของยูกิเพียงตัวเดียวยืนอยู่บน field ได้ยูกิเนี่ยมีการใช้การ์ดเวทมนต์พระจันทร์เต็มดวงเอาไว้นะครับแล้วทีนี้เขาก็สั่งให้นักรบศิลายักษ์ตัวนี้โจมตีไปที่ดวงจันทร์ครับพอโจมตีไปที่ดวงจันทร์พ่งดวงจันทร์แตกสลายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเกิดการเสียสมดุลของแรงโน้มถ่วงทำให้ทะเลกลับสู่น้ำตื้นและน้ำทะเลหายไปไหนวะนะครับเออนะครับก็คือกลายเป็นพื้นที่แบบว่าแห้งๆเลยทีนี้ก็เป็นพื้นดินทั้งหมดมอนสเตอร์ที่อยู่ในทะเลดั้งเดิมของคาจิคิเรียวตะเนี่ยนะเนื่องจากว่ามันถูกน้ำลดฉับพลันมันจึงไม่สามารถหนีลงทะเลได้ก็เกยตื้นอยู่แบบนั้นครับและยูกิทำยังไงครับผมยูกิก็ใช้ Curse of Dragon ผสานกับการ์ดเผาผลาญปฐพี ทำให้มอนสเตอร์ของคาจิคิเรียวตะกลายเป็นซีฟู้ดแสนอร่อยเลยครับก็กลายเป็นความพ่ายแพ้ของคาจิคิเรียวตะไปนั่นเองแต่ว่าความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันจะต่างจากของริวสกิต่างจากของฮางะตรงที่ว่าเราจะเห็นความเป็นผู้ใหญ่ของคาจิคิได้เป็นอย่างดีเลยครับคือคาจิคิพ่ายแพ้ไปก็หัวเราะนะครับผมร่าเริงแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยฉันว่าการแข่งขัน duel เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเดินทางไปในทะเลนั่นแหละการฝึกฝนมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ววันหนึ่งฉันก็อาจจะมาโค่นล้มนายก็ได้นะยูกินะก็เป็นการแสดงความเป็นลูกผู้ชายณเวลานั้นไปครับก็ถือว่าจบบทบาทของคาจิคิเรียวตะเลยนะครับแล้วเขาก็มาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในของ Battle City ครับในรอบ Battle City เนี่ยมากันหมดนะครับผมตัวเก่าๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุจกุไมอินเซกเตอร์ฮางะหรือไดโนเสาร์ริวสกิครับเออผมสงสัยนิดนึงว่าทำไมคาจิคิเรียวตะมันไม่มีแบบว่าเป็นฉายาของมันมั้งวะอาจจะเป็นแบบ Ocean เรียวตะอย่างเงี้ยไม่มีเหรอ <laughs> นะครับผมเออมานี้ไม่เป็นไรแซวเล่นนะครับซึ่งการแข่งขันใน Battle City ที่คาจิคิเรียวตะเข้ามาร่วมแข่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเห็นตอนแรกตอนประกาศเปิดงานที่ไคบะมาอย่างเงี้ยก็คือมีคาจิคิเรียวตะร่วมด้วยแต่ทีนี้เนี่ยจะไปมีบทช่วงท้ายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้กับโจโนจิและทำให้โจโนจิได้เข้าสู่การแข่งขันรอบแปดคนสุดท้ายครับซึ่งในรอบนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคาจิคิเรียวตะก็เหมือนกับ duelist ทั่วไปอย่างเงี้ยก็ duel เก็บ puzzle card ไปใช่ไหมครับและเขาก็เข้าไปสู่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นเขาก็ได้เจอกับวาฬเพชฌฆาตครับผมแล้วทีนี้กูกะจะมาหาปลาทำอาหารเที่ยงกินซะหน่อยนี่แต่ว่าดันเกือบกลายเป็นอาหารเที่ยงซะเองแล้วนี่ <laughs> นะครับผมซึ่งก็โดนผู้จัดการหรือคนฝึกวาฬเพชฌฆาตคนนั้นมาว่าเอานะครับว่ามาทำอะไรในที่แห่งนี้เนี่ยเป็นหัวขโมยหรือเปล่านะครับแล้วกลายเป็นว่าคนฝึกวาฬเพชฌฆาตคนนั้นเนี่ยกลับมีอาการไข้นะครับไม่สามารถแสดงโชว์ได้แล้วแต่ว่ามีผู้ชมรอดูอยู่นะคาจิคิเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาน่าจะคุ้นเคยกับพวกสัตว์น้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับโดยเฉพาะสัตว์ทะเลอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยอาสาเป็นคนที่จะแสดงโชว์ครั้งนี้เองซึ่งก็สามารถทำได้แบบราบรื่นเลยนะครับแต่การที่คาจิคิเรียวตะจะมาแสดงโชว์ครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการป่าวประกาศรอบด้านตรงนั้นนะครับผมทำให้พวกโจโนจิมาเห็นแล้วก็พอรู้ว่าคาจิคิเรียวตะมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโจโนจิก็เลยมุ่งไปจะ duel กับคาจิคิเรียวตะอีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งในการ duel ครั้งนี้นะครับก็เป็นการ duel หลังโชว์วาฬเพชฌฆาตเสร็จเลยซึ่งก็มีผู้ชมมากมายที่เข้ามาดูการแข่งขันครั้งนี้และทีนี้โจโนจิมันก็บ้าๆบอๆนะครับผมแหมมีผู้ชมเยอะอย่างนี้เราต้องเก๊กซะหน่อยแล้วก็เรียกว่าทำให้ช่วงแรกของการ duel เนี่ยคาจิคิเรียวตะมีน้ำโหมากๆเลยนะครับว่าโจโนจิทำไมถึงมาท้า duel ด้วยแบบใจครึ่งๆกลางๆแบบนี้วะดูแบบว่าไม่เอาจริงเลยมัวแต่สนใจคนรอบข้างนะครับทำให้โจโนจิเองเนี่ยก็กลับมาเอาจริงนะครับแต่ว่ามันมีคำพูดที่ทำให้โจโนจิเนี่ยฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นนะครับคือคาจิคิเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเขาได้ทำเรือแตกไปซึ่งเรือแตกระหว่างการที่ผจญทะเลเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วคาจิคิเรียวตะที่ไม่มีเรือออกทะเลแล้วเขาก็เลยจะมาแข่งขันครั้งนี้เพื่อเอาเงินรางวัลไปซื้อเรือที่พังไปแล้วกลับคืนมาโดยที่มีความคิดว่าเขาจะต้องไปต่อสู้กับทะเลเพราะทะเลเนี่ยก็คงรอที่จะได้ต่อสู้กับฉันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโจโนจิก็จะรู้สึกเลยว่าเหมือนกับว่าเราเองก็มีทะเลที่เราอยากสู้ด้วยเหมือนกันนะนั่นก็คือมูโตยูกิเพื่อนรักนั่นเองนะครับแล้วโจโนจิก็หันกลับมาเอาจริงนะแล้วการ duel ที่เอาจริงครั้งนี้ก็เรียกว่าทำให้มีความสูสีกันมากขึ้นนะครับแต่ตัวคาจิคิเรียวตะบอกเลยว่ามีไพ่ตายที่น่ากลัวมากซึ่งไพ่ตายของเขาก็คือชาวประมงในตำนานนั่นเองครับแต่นอกจากชาวประมงในตำนานแล้วนะตัวเขามีแผนเดิมครับผมคือแผนที่เรียกว่า Sea Stealth ทู นั่นเองครับ จำคำว่า Sea Stealth ได้ใช่ไหมครับ มันคือกลยุทธ์การที่ว่ามอนสเตอร์แอบอยู่ในทะเลครับ และคราวนี้คาจิคิเรียวตะก็ใช้วิธีการเดิมนะครับ คือให้มอนสเตอร์เนี่ยอยู่ใน field ทะเลไป แล้วก็โจโนจิก็จะมองไม่เห็นก็จะไม่รู้ว่ามีมอนสเตอร์อยู่บน field หรือเปล่านะครับ แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่โจโนจิเนี่ยจะใช้ไวเบิร์นขี่มังกรในการโจมตีโดยตรงเพื่อปิดเกมแล้วนะครับ แต่คาจิคิเรียวตะสามารถใช้การ์ดกับดักต่อเนื่องที่มีชื่อว่า Tornado Wall ซึ่ง Tornado Wall เป็นการ์ดที่ทำให้ field ทะเลเนี่ยกลายเป็นพายุหมุนน้ำวนทำให้มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้ การโจมตีครั้งนั้นของโจโนจิถูกเบรกไว้ แต่โจโนจิสังเกตได้ว่าทำไม field ทะเลกลายเป็นพายุหมุนน้ำวนไปหมดแล้ว แต่ว่ามอนสเตอร์ของคาจิคิไม่อยู่บน field ล่ะ มันคืออะไรกันหนอนะ และเมื่อพายุหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยการโจมตีหยุดลง field ทะเลก็กลับมาเหมือนเดิม พอ field ทะเลกลับมาเหมือนเดิมเสร็จแล้ว turn ต่อไปคาจิคิก็ใช้มอนสเตอร์บน field เป็นเครื่องสังเวย โจโนจิตกใจว่าเดี๋ยวก่อน turn ที่แล้วตอนที่เกิดน้ำวนมันไม่มีมอนสเตอร์นี่หว่า แล้วมึงเอามอนสเตอร์ที่ไหนมาสังเวยวะนะครับ เออ ซึ่งมันมีความลับอยู่นะครับ ตอนเนี้ยคาจิคิเขาอัญเชิญชาวประมงในตำนานออกมา แล้วก็โจมตีใส่ไวเบิร์นขี่มังกรของโจโนจิไปเรียบครับผม แล้วทีนี้มอนสเตอร์ของโจโนจิก็ถูกไล่ต้อนด้วยชาวประมงในตำนานศัตรูที่มองไม่เห็นครับ และไพ่ตายใบที่สองของคาจิคิเรียวตะก็มาเลยครับผม นั่นก็คือป้อมปราการลอยลำนั่นเองครับ ป้อมปราการนี้ก็มีพลังโจมตีบวกกับ field ทะเลไปแล้วอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โจมตีโดยตรงใส่โจโนจิได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้โจโนจิเหลือ life point แค่ ห้าร้อย เท่านั้นเอง แล้วใน turn สุดท้ายของโจโนจิที่กำลังจะมาถึงเนี่ยทำให้โจโนจิร่วงรู้ความลับของการที่คาจิคิเขาสามารถซ่อนมอนสเตอร์ใน field ทะเลนี้ได้แล้วนะครับ คือที่จริงเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยมันยืน duel กันบนแท่นกลางน้ำใช่ไหมครับของการโชว์ใช่ไหมแล้วทีนี้รอบนั้นนะครับมันมีเหมือนกับเป็นน้ำทะเลจริงๆอยู่อะโจโนจิก็เลยรู้เลยว่าคาจิคิเรียวตะให้มอนสเตอร์ไปแอบซ่อนอยู่ที่น้ำทะเลจริงๆนั่นเองเออโจโนจิก็เลยไม่เห็นมอนสเตอร์เออแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับโจโนจิก็เลยซ้อนแผนนะครับก็คือเขาเนี่ยส่ง Panther Warrior ลงไปพร้อมกับการ์ดกับดัก Magic Arm Shield แล้วพอคาจิคิโจมตีเข้ามาโจโนจิก็ใช้ Magic Arm Shield ดึงชาวประมงในตำนานของคาจิคิออกมารับการโจมตีของป้อมปลาวาฬทำให้ชาวประมงในตำนานถูกกำจัดไปครับพอชาวประมงในตำนานถูกกำจัดไปเสร็จแล้วเนี่ยคาจิคิด้วยความที่ว่าเขามองว่าการ์ดใบเนี้ยเหมือนเป็นตัวแทนของพ่อเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่มีใจต่อสู้และขอยอมแพ้กันแล้วกันนะโจโนจิก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้มึงก็ให้กำลังใจกูมาอย่างดีเลยจิตใจของการต่อสู้ของนายที่โชว์ให้ฉันเห็นเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคาจิคิแล้วนายจะทิ้งการ duel แบบนี้ด้วยการให้เหตุผลว่าเพราะการ์ดสำคัญสูญเสียไปก็เลยไม่อยาก duel ต่ออย่างนี้เหรอบ้าบอคอแตกสิ้นดีนะก็เป็นการพูดเตือนสติคาจิคินะคืออันเนี้ยมันมีการเตือนสติกันไปเตือนสติกันมาจนผมรู้สึกว่าไอ้สองคนเนี้ยมันดูแบบมีความเป็นมิตรภาพอะครับเทียบกับฮางะกับริวสกิก็เหมือนเดิมครับผมไอ้สองคนนั้นดูไม่ค่อยจะมีมิตรภาพอะไรให้กับพวกยูกิขนาดนั้นเนาะแต่พอเป็นคาจิคิอย่างเงี้ยเออก็คือดูเป็นคนที่แบบอย่างตอนยูกิก็ทีนึงละมีน้ำใจลูกผู้ชายด้วยแล้วก็ตอนกับโจโนจิก็คือแบบอยาก duel แบบตรงไปตรงมานั่นเองนะแล้วคาจิคิที่ได้สติกลับมาปุ๊บก็จะใช้ป้อมปลาวาฬโจมตีใส่โจโนจิอีกทีนึงแต่กลับโดนสวนกลับด้วยดาบสายฟ้าทำให้ป้อมปลาวาฬต้องสูญเสียไปแล้วคาจิคิเองก็ใช้การ์ดเวทมนต์คืนชีพผู้ตายในการเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวกลับมาบน field แต่โจโนจิจะไม่เห็นนะว่ามอนสเตอร์ที่คืนชีพมาเนี่ยมันอยู่ใน field ทะเลไงก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอาจจะเป็นป้อมปลาวาฬก็ได้ซึ่งถ้าเป็นป้อมปลาวาฬขึ้นมาจริงๆแล้วมึงเอ้ยก็คือโจโนจิไม่มีมอนสเตอร์ที่จะสามารถจัดการป้อมปลาวาฬได้แล้วนะครับงงว่าไอ้ดาบสายฟ้าที่ใช้กำจัดป้อมปลาวาฬไปก่อนหน้านี้คือใช้แล้วหายไปเลยเหรอนะครับผมอ่าแต่ว่า turn ต่อไปโจโนจิก็ใช้เฮอริเคนก่อนละกันทำให้ field ทะเลหายไป แล้วปรากฏว่ามอนสเตอร์ที่คาจิคิชุบชีวิตขึ้นมา นั่นก็คือชาวประมงในตำนานนั่นเองครับเออแล้วก็โจโนจิก็โจมตีใส่ชาวประมงในตำนานนั้นไป แล้วก็ทำให้คาจิคิต้องพ่ายแพ้ไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการจบการ duel แบบที่ผมชอบนะว่าแบบดูไอ้สองคนเนี่ยมันมีมิตรภาพซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบโจโนจิด้วยความบ้าๆบ้องๆของมันนะแล้วคาจิคิก็มีมุมนี้เหมือนกันครับทำให้สองคนเนี่ย duel กันได้สนุกสนานมากเลย และความตลกทิ้งท้ายทิ้งท้ายเลยนะที่ผมอยากมอบให้ก็คือว่าการ duel ครั้งนี้นะครับมันเดิมพันด้วย puzzle card สองใบครับซึ่ง puzzle card สองใบแล้วโจโนจิได้ puzzle card รวมเป็นหกใบอันเนี้ยถือว่าได้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับแต่ความตลกมันคือเขาสองคนเนี้ยเดิมพันกันด้วย rare card สองใบซะด้วยครับผมซึ่ง rare card สองใบที่คาจิคิมอบให้โจโนจินะใบหนึ่งคือชาวประมงในตำนานอ่ะอันนี้ก็ยังไม่แปลกอะไรแต่อีกใบหนึ่งอ่ะคือป้อมปลาวาฬเว้ยแล้วผมดูแล้วเหมือนกับว่าให้แค่ป้อมปลาวาฬมาแล้วไม่มีการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมอัญเชิญป้อมปลาวาฬก็ไม่รู้ว่าโจโนจิจะเอาการ์ดป้อมปลาวาฬไปใช้ได้ยังไงนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เห็นว่าโจโนจิเขาใช้ยังไงเหมือนกันนะอาจจะเหมือนกับตอนริวสกิหรือเปล่าที่ว่าได้ Red Eye มาแล้วก็ได้กรงเล็บเผ่ามังกรดำมาด้วยอย่างนี้เพียงแต่เราไม่ได้เห็นว่าตอนคาจิคิมอบการ์ดให้เนี่ยมีการ์ดเวทมนต์พิธีกรรมติดมาด้วยหรือเปล่านะครับและในส่วนของคลิปนี้ยังไม่จบนะครับผมยังเหลือ part ที่ผมติดไว้ตอนต้นนะครับว่าอยากจะพูดถึงแถมๆหน่อยว่าตัวของคาจิคิเรียวตะเนี่ยมีมิติของตัวละครมีอดีตที่มันลึกซึ้งมากกว่าของฮางะแล้วก็ริวสกิที่เป็นตัวละครอยู่ในก๊วนเดียวกันนะครับคือของคาจิคิเนี่ยด้วยความที่เขาเติบโตมากับพ่อของเขานะครับพ่อของเขาเนี่ยจะสอนให้เห็นเลยว่าการออกไปผจญภัยทะเลห้ามประมาทแม้แต่วินาทีเดียวเพราะทะเลคือสิ่งที่กว้างใหญ่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่รู้ว่าเราออกไปท่ามกลางทะเลแล้วเราจะพบเจอกับอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นพายุไม่ว่าจะเป็นคลื่นยักษ์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลเราต้องเตรียมการรับมืออยู่ตลอดเวลาและเมื่อวันหนึ่งสิ่งที่พ่อของคาจิคิพูดมันก็เป็นจริงนั่นก็คือว่าสองคนพ่อลูกนี้เขาได้เจอกับมวลทะเลมหาศาลที่เป็นพายุแล้วก็เป็นคลื่นน้ำโหมกระหน่ำโจมตีใส่เรือของพวกเขาครับซึ่งการโจมตีเรือครั้งนี้เนี่ยทำให้พ่อของคาจิคิต้องหายสาบสูญไปแล้วพอพ่อของคาจิคิหายสาบสูญไปแล้วยังไงครับคาจิคิก็รอดชีวิตมาได้นะรอดชีวิตมาได้ปุ๊บก็ใช้ชีวิตในฐานะของชาวประมงไปเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าก็ซึมๆอ่ะพ่อไม่อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งอยู่ๆก็มีจดหมายส่งมานะครับซึ่งจดหมายนั้นเป็นลายมือของพ่อและสิ่งที่แนบมากับจดหมายก็คือการ์ดชาวประมงในตำนานหรือก็คือ Fisherman ในตำนานที่คาจิคิเขาใช้ต่อสู้กับโจโนจินั่นแหละครับคาจิคิถึงก็บอกว่าการ์ดใบนั้นมันมีชีวิตนะมันเป็นตัวแทนของพ่อของฉันและฉันจะ duel ฉันจะใช้เงินรางวัลของฉันซื้อเรือและออกไปผจญภัยในทะเลทะเลเองก็คงจะรอรับการต่อสู้กับฉันอยู่และฉันก็หวังว่าวันหนึ่งฉันออกเดินทางไปฉันจะได้พบกับพ่อในสักวันหนึ่งนั่นเองครับเออก็ดูแบบเป็นตัวละครที่มีมิติอะไรแบบนี้ให้เราเห็นว่าเฮ้ยเขาก็รักพ่อของเขามากแล้วก็ทัศนคติที่เขาถูกสอนมาทัศนคติที่เขาเอามาใช้จริงในการเดินทะเลอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจนะเออไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของศัตรูที่มีชื่อว่าคาจิคิเรียวตะนะโดยการ duel ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเห็นได้ว่ามีการต่อสู้หลักๆก็สองครั้งครับซึ่งเป็นการต่อสู้สองครั้งที่ผมก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนั่นเองครับมีที่ไหนอะ duelist ที่แบบว่าเอามอนสเตอร์ไปลงทะเลแล้วก็ซ่อนตัวจากการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างนี้นะครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับมีข้อมูลอื่นอยากพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะในส่วนของ The Enemy ในตอนหน้าศัตรูจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ